ตาต้าตีตี้ ตาต้าไดโนอ่อนหวาน ตีตี้ไดโนหัวไว โตโต้ไดโนวุ่นวายสนุกสดใสผจญภัยด้วยกันตาต้าตีตี้ ไดโนมหัศจรรย์
ตอนนกจอมเลียนเสียง
เช้าวันนี้ตาต้าตีตี้โตโต้จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะ
เรามาถึงป่าจิ๋วแล้วไม่ได้มานานมากเลย
ใช่ดูสิว่ามีอะไรใหม่ๆในป่าจิ๋วบ้าง
เอ๊ะ ตัวอะไรบินอยู่
นกน่ะตัวเล็กมากจนแทบมองไม่เห็นเลย
เสียงนกร้องเพราะมาก
เสียงนกร้องใช้เพื่อสื่อสารกัน เสียงนกร้องร้องเพื่อเรียกหากัน ตัวผู้ร้องท่วงทำนองแสนหวาน ใช้ขับขานให้ตัวเมียสนใจ เสียงนกร้องฟังไพเราะผ่อนคลาย
อ้าวจะบินไปไหนน่ะ
ดูสิพอเจ้านกตัวเล็กบินออกจากป่าจิ๋วตัวก็ใหญ่ขึ้นทันที
บินหายไปเร็วมาก
เออเลยจากป่าจิ๋วไปมีน้ำตกสายรุ้งเราไปดูกันไหม
ไปสิไปเล่นน้ำตกกัน
ว้าว รุ้งสวยมาก มากี่ครั้งก็ประทับใจกับรุ้งทุกครั้ง
พี่อยากเล่นน้ำลงไปเล่นกันเร็ว
ตาต้าขอเดินไปดูดอกไม้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเล่นน้ำ
เฟิร์นด้านนั้นสวยมากฉันอยากไปดูเฟิร์นก่อน
อ่ะก็ได้ น้ำเย็นสบายดีจังเล่นแล้วสดชื่นมาก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
พี่โตโต้พุงอ้วน พี่โตโต้พุงอ้วน
ตาต้าเป็นอะไรเนี่ยทำไมมาว่าพี่อ้วน ตีตี้ตัวเหลืองเหมือนขาดสารอาหาร
ว่าไงนะพี่โตโต้ อ้าวพี่โตโต้อยู่ไหนเนี่ย
พี่อยู่ในดงเฟิร์นหาพี่ให้เจอสิฮ่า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 
ข้างๆน้ำตกสายรุ้งเนี่ย ดอกไม้สวยจังเลย
สวยที่ไหนน่าเกลียดเหมือนตาต้านั่นแหละ
เอ๊ะ พี่ตีตี้เป็นอะไรเนี่ย ทำไมต้องมาว่ากันด้วย
พี่อยู่ทางนี้ พี่อยู่ทางนี้
เห็นตาต้าไหม พี่อยากถามตาต้าว่าพี่ทำอะไรให้ถึงมาว่าพี่พุงโต
แล้วพี่โตโต้คิดยังไงถึงมาว่าฉันตัวเหลืองเหมือนขาดอาหาร
พี่เล่นน้ำอยู่ไม่ได้ไปไหนเลย
ทำไมพี่ติตี้มาว่าฉันน่าเกลียด
เดี๋ยวนะตาต้าพี่อยู่ที่ป่าเฟิร์นไม่ได้ไปไหน
แล้วตาต้าล่ะ อยู่ดีๆทำไมมาว่าพี่พุงโต
ตาต้าดูดอกไม้อยู่ไม่ได้พูดอะไรเลย
งั้นต้องมีใครแกล้งเราแน่ๆ
โตโต้พุงโตโตโต้พุงโต
ตาต้าตัวอ้วนเตี้ย
ฮ่าใครแอบเลียนเสียงพวกเราอ่ะ
หา นั่นไง เสียงมาจากนกตัวนั้น
ตาต้าตัวอ้วนตัวเตี้ย
ติตี้ตัวเหลืองขาดอาหาร
นั่นมันนกที่บินออกจากป่าจิ๋วนี่นะ
ไม่น่าเชื่อว่าเจ้านกตัวนั้นเลียนเสียงพูดของเราได้
การใช้ความสามารถพิเศษแกล้งคนอื่นเป็นสิ่งไม่ควรทำพี่โตโต้พร้อมนะ
พร้อม เอาอึ๊บ ฉันขอโทษ ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีก จริงนะ จริงๆ ฉันกลับป่าจิ๋วดีกว่า
เจ้านกตัวเนี้ยเกือบทำให้เราทะเลาะกัน
ใช่ เราไปเล่นน้ำแก้เครียดกันดีกว่า
ถ้าน้องๆมีความสามารถพิเศษก็ควรจะใช้ในทางที่มีประโยชน์ อย่าเอาไปใช้แกล้งคนอื่นนะครับ